คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องนะคะ ตัวเลขงวดที่แล้วนะคะเรามารับชมย้อนหลังนะคะงวดประจำวันที่สิบเก้าเดือนมกราคมหกห้านะคะเด่นตามนี้นะคะ วิ่งสองนะคะ วิ่งสองเด่นแปดเด่นหกนะคะ พี่น้องจ้านะคะขอโทษขออภัยที่ตัวเลขพี่หลิวไม่เข้าเลขที่เจาะนะคะ แต่ตัวเลขของพี่หลิวก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ สี่สองนะคะพี่หลิวให้สองสี่ก็เข้านะคะ นะคะ ห้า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 สี่สองเจ็ดศูนย์สี่สองล่างนะคะห้าห้าล่างชุดหกตัวนะคะ นะคะเขาคือเก่าเนาะพี่น้องจ้าเขาคือเก่าปังคือเก่าเนาะจ้านะคะ มาดูแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายก็ขอโทษขออภัยที่ไม่เข้าตัวเจาะนะคะ วิ่งสองกับวิ่งเข่าสองมานะคะวิ่งสองก็เข้าเข้าวิ่งสองอยู่เนาะ นะคะแต่ไม่เข้าตัวเจาะนะคะนี่คือตัวที่ไม่ได้เจาะ คือสองสี่หรือว่าสี่สองบนล่างไปกลับนะคะเข่าเนาะจ้ะนะคะก็ปังอีกนะคะแต่ไม่ได้ ตามที่เจาะให้นะคะแต่เหล็กใน อันนี้ของพี่ดิวกับมาคือเก่าเนาะจ้าเข้าไปรับชม คลิปใหม่นะคะชุด แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะเดือนมกราคมหกห้าไปกันเลยจ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะทางทั่วโลกนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่บ้านพี่เมืองน้องนะคะจากสปป.ลาวด้วยนะคะ นะคะสวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่เขามาสนับสนุนนะคะมาดูแลพี่หลิวนะคะ มากดติดตามกด Subscribe นะคะ ขึ้นเร็วมากนะคะอ่า Subscribe นะคะขอบคุณมากมายนะคะพี่หลิวก็พยายามนะคะหาตัวเลขสวยๆตัวเลขเน้นเด่นๆมาให้นะคะ นะคะอ่า งวดที่แล้ววันที่สิบเก้านะคะ มกราคมหกห้าก็เป็นงวดที่ห้านะคะที่ตัวเลขสูตรของพี่หลิวก็ยังเดินดีนะคะก็ปังแล้วนะคะเข้า สองสี่สี่สองอ่าเลขล่างนะคะพี่น้องจ้านะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะพี่น้องจ้านะคะ พี่น้องที่เคารพรักนะคะ ขอบคุณกำลังใจทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ พี่น้องทางสปป.ลาวนำได้จ้าพี่น้องทางทั่วโลกนะคะนะคะแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมกราคมหกห้านะคะมาแล้วพี่น้องจ้ามาแล้วนะคะ สุดบนล่างนะคะบนล่างไปกลับนะคะตัวเลขเด่นสุดก็อยู่ที่ตารางแล้วนะคะมีศูนย์มีสองมีหนึ่งมีสี่นะคะพี่น้องจ้านะคะ แต่เด่นกับมีสี่มีศูนย์มีสามวิ่งหนึ่งวิ่งสองแต่ว่างวดนี้ก็จะประมาณว่า สี่กับสองจะมาอีกนะพี่น้องจ๋า สี่กับสองเด้อพี่น้องจ๋านะคะ นะคะมาดูตัวเลขตัวเลขจับคู่แล้วเนาะจ้ะ จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปดนะคะเด่นให้ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หกพี่น้องจ๋างามบอเลขนะคะ นะคะแล้วก็ ต่อมานะคะ ตรงบ่เนี่ยพี่น้องจ๋านะคะ นะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะจะได้ท่านคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะได้รับชมคลิปตัวเลขสวยๆที่พี่หลิวหามาเสิร์ฟให้เนาะจ้ะนะคะตัวเลขฟรีๆนะคะก็จะมีศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะก็เด่นให้นะคะจอให้ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ พี่น้องจ๋าดูรับชมต่อไป นะคะก็จะมีนะคะ ก็จะมีสิบหนึ่งสองนะคะหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามสองนะคะ เด่นให้ก็สามสองกับหนึ่งสองนะคะ แต่ตัวเลขงามๆอยู่เด้หนึ่งแปดเนาะจ้ะหนึ่งห้าเนาะจ้ะนะคะถ้าเบิ้ลมาก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่นะคะลืมเขียนเนาะจ้ะสามสามเขาอาจจะมาเนาะจ้ะนะคะแล้วพี่หลิวก็มีเลขสามตัวให้นะคะ เลขสามตัวก็มีหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสี่ศูนย์นะคะแปดศูนย์สามแล้วก็สี่ศูนย์สองนะคะพี่น้องจ้าเป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณที่มารับชมขอให้ท่านรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะพี่น้องจ้าเป็นเพียงเพียงแนวทางนะจ๊ะนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีจ้า